รถพ่วงชนคนตาย ญาติคนตายมีโอกาสได้รับค่าสินไหมสูงถึง สองล้านบาทเลยนะครับ รถพ่วงที่เราเห็นวิ่งอยู่ตามท้องถนน จะเห็นว่าตัวรถนั้นจะถูกแบ่งเป็นสองช่วงก็คือ ช่วงหัวเรียกว่าหัวลากนะครับ ส่วนช่วงท้ายก็คือจะเป็นหางพ่วง ตามกฎหมายก็จะถูกกำหนดให้ช่วงหัวก็จดทะเบียนกับกรมการขนส่งเป็นหนึ่งทะเบียน รวมถึงช่วงหางหางพ่วงนะครับ จะต้องจดทะเบียนแยกเป็นอีกหนึ่งทะเบียน เพราะฉะนั้นเวลาที่รถพ่วงเนี่ยซื้อไม่ว่าจะเป็นประกันภาคสมัครใจหรือพรบในส่วนของภาคบังคับ จะต้องซื้อแยกระหว่างหัวกับหาง เวลาที่เกิดอุบัติเหตุแล้วชนคนเสียชีวิต กรณีแบบนี้ครับ ความคุ้มครองของพรบหรือภาคสมัครใจก็แล้วแต่จะทำงานทั้งหัวและหาง สมมติว่าหางพ่วงไปชนไปเกี่ยวคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิต ความหมายก็คือถ้าไม่มีหัวลากหางพ่วงก็อาจจะไม่มีความเสี่ยง หรืออาจจะไม่เกิดอุบัติเหตุในการที่จะไปสะบัดโดนหรือว่าชนคนเสียชีวิต หรือแม้แต่หัวลากไปชนคนเสียชีวิตก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีหางพ่วง โอกาสในการที่หัวลากนั้นจะเกิดการเสียหลักหรือเกิดอุบัติเหตุ จนทำให้มีคนเสียชีวิตนั้นจะไม่เท่ากับณตอนนั้นที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น พูดง่ายๆก็คือไม่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนที่ทำให้คนนั้นได้รับความเสียหายจนถึงขั้นเสียชีวิตนั้น มองว่าแต่ละส่วนก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่รถพ่วงไปชนคนแล้วคนเสียชีวิต กรมธรรม์ทั้งสองฉบับทั้งของหัวลากและหางพ่วงนั้นจะทำงาน ซึ่งความคุ้มครองในส่วนของกรณีที่เสียชีวิตของพรบนั้นจะมีวงเงินค่าสินไหมชดใช้ให้อยู่ที่ฉบับละ ห้าแสน บาท สองฉบับก็เป็น หนึ่งล้านบาท ในขณะเดียวกันถ้ารถพ่วงคันนี้ได้ทำประกันภัยในส่วนของภาคสมัครใจไม่ว่าประเภทไหนไว้ก็แล้วแต่ ในช่องซ้ายสุดจะมีความคุ้มครองในส่วนของความรับผิดต่อบุคคลภายนอก กรณีที่พิการเสียชีวิตหรือเจ็บนะครับ จะมีความรับผิดในบรรทัดแรกที่เขียนไว้นะครับ กรณีเสียชีวิตอยู่ที่วงเงินอยู่ที่ ห้าแสน บาท นั่นหมายความว่าทั้งหัวและหางก็จะทำงานเหมือนกัน ความคุ้มครองของหัวลากจะชดใช้ให้กับญาติของผู้เสียชีวิต ห้าแสน บาท ความคุ้มครองของหางพ่วงของภาคสมัครใจจะชดใช้ให้กับญาติอีก ห้าแสน บาท รวมกันเป็นของภาคสมัครใจเนี่ยหนึ่งล้านบาท ไปรวมกับของพรบหนึ่งล้านบาทก็กลายเป็น สองล้านบาท ทำประกันภัยต้องให้มืออาชีพดูแล ถ้ากำลังมองหาประกันภัยรถยนต์อยู่ หรือต้องการทราบข้อมูลรายละเอียดอันไหนที่เกี่ยวข้องกับประกันภัยสามารถติดต่อผมได้ ถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ แล้วผมจะเอาข้อมูลดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟให้ครับ สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาประกันรถยนต์ที่เบี้ยถูก คุ้มครองดี แล้วก็ได้ส่วนลดทุกๆปี ก็แนะนำว่าให้ไปซื้อกับแอปฟินประกันรถ เพียงแค่ใช้เบอร์โทรศัพท์ของคุณแค่อย่างเดียวเท่านั้น ไปลงทะเบียนผ่านลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะไว้แล้วนะ และมั่นใจได้เลยว่าไม่ใช่ลิงก์ call center แน่นอนครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริม งานเสริม งานอิสระ รายได้แบบ passive income โดยที่ไม่ต้องขาย รายได้ต่อเดือนหลักหมื่นถึงหลักแสนทำได้จริงครับ ไม่ได้ขายฝัน คุณก็สามารถสมัครเป็นตัวแทนนายหน้า ผ่านลิงก์ที่ผมแนบไว้แล้วข้างล่างนี้นะครับ ฟรีครับ ไม่มีเงื่อนไขผูกมัด ไม่ว่าจะสมัครแล้วจะส่งงานจะมีการซื้อเข้ามาหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวกันสำหรับใครที่มีบัตรนายหน้าอยู่แล้ว สมัครเข้ามาเป็นทีมงานกับเราได้เลยผ่านลิงก์ข้างล่างนี้เหมือนกัน ส่งงานกับฟินโบรกเกอร์ได้ค่าคอมสูงเทียบเท่ากับส่งงานตรง แล้วก็ขายง่ายผ่อนสบายสบาย เอาไว้ให้ลูกค้าได้เทียบเสนอให้ลูกค้าได้เลือก เข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิน ขีดกลาง อินชัวเทค ดอท คอม